ถ้าพูดถึงประเทศพม่าเกิดพื้นที่การสู้รบรุนแรง เกิดพื้นที่ที่หลายฝ่ายมองว่ากองทัพพม่ากำลังเพลี่ยงพล้ำให้กับกองกำลังของกลุ่มชาติพันธุ์อย่างน้อย สี่ จุดหลักๆ สี่ จุดที่ว่าเนี่ยก็เป็นจุดที่มีทั้งภาคตะวันออกของพม่า ภาคเหนือของพม่า ไปจนถึงภาคตะวันตกของพม่าเลยนะครับ พูดง่ายๆก็คือกินพื้นที่แทบจะตอนบนค่อนลงมา กินพื้นที่แทบจะครึ่งประเทศเลย ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่รุนแรงจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่เราจับตามมาตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วนะครับ เป็นพื้นที่ที่มีการสู้รบบริเวณรัฐฉานทางตอนเหนือติดกับชายแดนจีน ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้เป็นจุดที่มีคนไทยติดค้างอยู่ในพื้นที่ อีกจุดหนึ่งที่เราจับตากันต่อก็คือบริเวณรัฐกยาถูกต้องไหมครับ รัฐกยาก็อยู่ทางตะวันออกของพม่าติดกับประเทศไทยที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ตรงนั้นก็มีการสู้รบรุนแรง กองกำลังของกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่ สู้รบกับกองทัพพม่ามีการยึดฐานที่มั่น มีรายงานถึงขั้นเครื่องบินรบของกองทัพพม่าตกเลย แต่ว่าสาเหตุการตกเนี่ยสองฝ่ายพูดไม่ตรงกันอยู่ เพราะว่าฝ่ายกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ก็บอกว่ากองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยได้ใช้อาวุธหนัก ยิงเครื่องบินรบของกองทัพพม่าตก แต่ว่าฝ่ายกองทัพพม่ารัฐบาลทหารพม่าก็ออกมาบอกว่าเครื่องบินลำนี้ตกจริง แต่ว่าสาเหตุการตกเป็นเพราะว่า ขัดข้องในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ อ่ะ นี่คือจุดที่สอง จุดที่สาม จุดที่สี่ ที่เราไฮไลท์เพิ่มเติมเมื่อวานนี้ก็คือสถานการณ์แนวรบในพื้นที่ภาคตะวันตกครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่รัฐชิน ซึ่งเป็นพื้นที่ทางภาคตะวันตกของพม่าติดกับอินเดีย หรือว่าในรัฐยะไข่ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ตั้งอยู่ทางภาคตะวันตกของพม่า นี่คือ สี่ จุดหลักๆ ที่ในตอนนี้เกิดการลุกฮือขึ้นมาของกองกำลังของกลุ่มชาติพันธุ์ในการต่อต้านกองทัพพม่า แล้วก็เป็นการลุกฮือที่ค่อนข้างรุนแรง และดูเหมือนกองทัพพม่า จะเพลียงพล้ำด้วยนะครับ วันนี้เราจะอัปเดตในพื้นที่ สอง จุดหลักๆนะครับ ก็คือจุดหนึ่งเป็นรัฐชิน รัฐทางตะวันตกของพม่าติดกับอินเดีย อีกจุดหนึ่งไม่ใช่ สี่ จุดที่เราปูพื้นให้เห็นภาพเมื่อสักครู่ครับ อีกจุดหนึ่งเป็นจุดที่กำลังถูกจับตาว่าจะเป็นจุดที่ห้า ที่จะมีการสู้รบรุนแรงระหว่างกองทัพพม่ากับกองกำลังของกลุ่มชาติพันธุ์หรือไม่ แล้วที่น่าสนใจนะครับ จุดนี้คือรัฐกะเหรี่ยง จุดนี้คือพื้นที่ที่อยู่ตรงข้ามกับอำเภอแม่สอด จังหวัดตาก จุดนี้อยู่ใกล้ประเทศไทยเช่นกันนะครับ อ่ะ ค่อยๆว่าไปทีละจุดนะครับ เราจะเริ่มต้นไปโฟกัสที่ความเคลื่อนไหวในรัฐชินครับ อย่างที่บอกนะครับว่ารัฐชินเป็นรัฐทางภาคตะวันตกของพม่า มีชายแดนติดกับอินเดีย ความเคลื่อนไหวล่าสุดก็คือกองกำลังของกลุ่มชาติพันธุ์ชิน ภายใต้ชื่อแนวร่วมแห่งชาติชิน ระบุว่าในตอนนี้สามารถควบคุมเมืองเรจอดา ซึ่งเป็นเมืองชายแดนที่ติดกับอินเดียได้แล้วนะครับ หลังจากที่เดินหน้าโจมตีฐานที่มั่นของกองทัพพม่าอย่างต่อเนื่อง มาตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา สำหรับเมืองนี้ก็คือเมืองเรจอดาเนี่ยเป็นเมืองชายแดนสำคัญ ของพม่าที่ติดกับอินเดียครับเป็นที่ตั้งของเส้นทางขนส่งหลัก ของสินค้าข้ามจากพม่าไปยังอินเดียเลยนะครับโดยเว็บไซต์อิราวดีสื่อภาษาอังกฤษในพม่ารายงานอ้างโฆษกของกองกำลังแนวร่วมแห่งชาติชินยืนยันว่าฝ่ายชาติพันธุ์ชินสามารถยึดเมืองติดกับชายแดนอินเดียได้อย่างเบ็ดเสร็จแล้วเป็นเมืองแรกสามารถควบคุมเมืองแล้ว ได้แล้วอย่างเบ็ดเสร็จทั้งเมืองโดยมีรายงานทหารของกองทัพพม่าบางส่วนเสียชีวิตบางส่วนมอบตัวและมีจำนวนหนึ่ง เป็นทหารพม่าที่หนีข้ามพรมแดนไปยังประเทศอินเดียและมอบตัวกับตำรวจอินเดียตามที่เรามีการรายงานไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับอย่างไรก็ตามการสู้รบในครั้งนี้ก็มีรายงานชาวบ้านได้รับผลกระทบเช่นกันนะครับสื่อในอินเดียรายงานสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนเช่นกันสื่อในอินเดียระบุว่ามีประชาชนจากพม่า ห้าพัน คนข้ามแดนไปยังเมืองมิโซรัมของอินเดียในช่วงสองวันของการสู้รบโดยในจำนวนนี้มีทหารพม่ารวมอยู่ด้วยตำรวจอินเดียที่เมืองมิโซรัมระบุว่าในจำนวนนี้มีอยู่ ยี่สิบ คนที่บาดเจ็บนะครับมีอยู่ แปด คนต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลขณะที่ตัวเลขทหารพม่าที่หนีการสู้รบและมอบตัวกับตำรวจอินเดียอยู่ที่ สี่สิบสอง คนแต่อย่างที่บอกนะครับวันนี้จะโฟกัสนอกจากรัฐชินแล้วนอกจาก สี่ พื้นที่ที่เรารายงานไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว เรายังจับตาไปอีกพื้นที่หนึ่งที่อาจจะเป็นพื้นที่หลักพื้นที่ที่ห้าที่อาจจะมีการสู้รบรุนแรงระหว่างกองทัพพม่ากับกองกำลังของกลุ่มชาติพันธุ์หรือไม่ ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ติดกับประเทศไทยนะครับตรงนี้ก็คือพื้นที่ของรัฐกะเหรี่ยง รัฐกะเหรี่ยง ติดประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดที่เราได้ยินกันบ่อยๆก็คือเมียวดีที่อยู่ตรงข้ามกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเห็นไหมครับรัฐกะเหรี่ยงก็จะอยู่ทางภาคตะวันออก ค่อนๆมาติดกับชายแดนไทยนี่นะครับ เรื่องนี้เนี่ยที่เราต้องจับตาพื้นที่ในตอนนี้เนื่องจากมีรายงานจากเว็บไซต์ข่าว อย่างมิซิมาครับมิซิมาเป็นเว็บไซต์ข่าวในประเทศพม่านะครับระบุว่ากองทัพพม่าได้ส่งนายทหารมาบริเวณแนวชายแดนไทยกับพม่าที่บริเวณรัฐกะเหรี่ยงซึ่งอยู่บริเวณตรงข้ามจังหวัดตากของประเทศไทยครับเว็บไซต์มิซิมารายงานอ้างแหล่งข่าวทางการทหารของกองทัพพม่าระบุว่ากำลังพลของกองทัพพม่าถูกส่งไปประจำการตามจุดยุทธศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นสถานีตำรวจฐานที่มั่นของกองทัพไปจนถึงถูกส่งไปประจำอาคารที่ทำการของรัฐบาลและพื้นที่การค้าในเขตเมืองรวมถึงบริเวณสะพานมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่หนึ่งที่เชื่อมอำเภอแม่สอดจังหวัดตากกับเมืองเมียวดีที่ฝั่งพม่า แหล่งข่าวที่เปิดเผยกับมิซิมาระบุนะครับว่ากองทัพพม่าเชื่อว่ากองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่ก็คือกองกำลังสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือว่า เค เอ็น ยู อาจก่อเหตุโจมตีเร็วๆนี้ตามที่หลายกลุ่มชาติพันธุ์โจมตีกองทัพพม่าในพื้นที่อื่นๆไปแล้วไม่ว่าจะเป็นปฏิบัติการ สิบ ยี่สิบเจ็ด หรือว่าปฏิบัติการ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ตามที่มีการเรียกชื่อกันตามวันที่เริ่มปฏิบัติการนะครับ รายงานจากมิซิมายังระบุถึงการเปิดเผยของชาวบ้านในพื้นที่ครับที่ระบุว่าเจ้าหน้าที่ของพม่ามีการเฝ้าระวังและตรวจตราชาวบ้านมากขึ้นรวมถึงมีการสอบถามชาวบ้านถึงกิจกรรมของกองกำลังต่อต้านรัฐบาลทหารที่ก่อตัว ในพื้นที่ด้วยนะครับ นี่ เรื่องนี้น่ากังวลมากเลยนะครับเพราะว่า นอกจากภาพสถานการณ์การสู้รบระหว่างกองทัพพม่ากับกองกำลังของกลุ่มชาติพันธุ์จะลุกลาม มากขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ยพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ต้องจับตาพื้นที่ที่อาจจะเป็นพื้นที่เสี่ยงที่จะมีการสู้รบเนี่ยยังเป็นพื้นที่ที่ติดกับชายแดนไทยด้วยนี่เป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในช่วงกว่าสองปีที่ผ่านมานะครับนับตั้งแต่พลเอกอาวุโสมินอองไลน์ก่อรัฐประหารในพม่าแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยต้องจับตาจริงๆเพราะว่านี่อาจจะเป็นการสู้รบการต่อสู้ที่รุนแรงกว่าครั้งก่อนๆหรือไม่ ภาพรวมของสถานการณ์ตอนนี้ไม่มีใครปฏิเสธแล้วนะครับว่านี่คือความท้าทายรัฐบาลทหารพม่ามากที่สุดนับตั้งแต่มีการก่อรัฐประหารเมื่อกว่าสองปีก่อนนี่คือสิ่งที่ท้าทายรัฐบาลทหารกองทัพพม่า มากที่สุดแล้วเพราะฉะนั้น การจับตาพื้นที่ชายแดนไทยพม่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเนี่ยการสู้รบก็มีความกังวลว่าจะเป็นเรื่องที่รุนแรงด้วยหรือเปล่า นี่นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นล่าสุดขณะที่อย่างที่บอกครับว่าวันนี้ดูเหมือนจะมีข่าวดีในภารกิจช่วยคนไทยที่ติดค้างอยู่ในพม่านะครับโดยโฆษกรัฐบาลได้ออกมาเผยว่านายกรัฐมนตรีได้ติดตามความคืบหน้าการช่วยเหลือคนไทยในเมืองเล่ากายโดยล่าสุดได้ประสานให้ความช่วยเหลือ สี่สิบเอ็ด คนโดยคาดว่าจะส่งตัวได้ภายในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ก็คืออีกสองวันข้างหน้า แล้วก็สั่งการให้เร่งประสานช่วยเหลือคนไทยอย่างต่อเนื่องนะครับนี่เป็นการเปิดเผยมาหมาดๆเลยนะครับจากคุณชัยวัชรงค์ซึ่งเป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังติดตามการช่วยเหลือคนไทยในเมืองเล่ากายรัฐฉานแห่งประเทศพม่าอย่างใกล้ชิดความคืบหน้าล่าสุดกองทัพบกเตรียมแผนรับคนไทย สี่สิบเอ็ด คนคาดว่าจะสามารถส่งตัวคนไทยกลุ่มนี้ภายในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนเพื่อเดินทางกลับประเทศนะครับโฆษกสำนักนายก รัฐมนตรีบอกว่าแผนการรับตัวคนไทย สี่สิบเอ็ด คนตอนนี้อยู่ในความรับผิดชอบของทหารว้านะครับกองทัพบกได้ใช้กลไกความร่วมมือด้านการทหารผ่านกลไกคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่น ไทยพม่าหรือที่เรียกกันว่า ที บี ซี ประสาน ขอให้ทหารว้าเคลื่อนย้ายคนไทยกลุ่มนี้จากเมืองหนานเติ้งมาส่งมอบให้กับทหารพม่าในพื้นที่เชียงตุงแล้วจึงเคลื่อนย้ายคนไทยต่อมายังจังหวัดท่าขี้เหล็ก ฝ่ายเมียนมายืนยันว่าจะสามารถส่งตัวคนไทยกลุ่มนี้ จากจังหวัดท่าขี้เหล็กกลับมาได้อย่างเร็วที่สุด ก็คือภายในวันพรุ่งนี้และอย่างช้าที่สุดจะไม่เกินวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนครับโดยก่อนที่คณะกรรมการ ที บี ซี ฝ่ายไทยเนี่ยก็จะไปรับตัวมายังพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายต่อไปนะครับทางนี้ในส่วนคนไทยที่ยังคงอยู่ในเมืองเล่ากายติดค้างอยู่นี่นะครับกระทรวงการต่างประเทศอยู่ระหว่างการประสานงานกับพม่าและก็จีนเพื่อขอรับตัวคนไทยกลุ่มนี้กลับประเทศโดยเร็วที่สุดพร้อมทั้งประสานกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อเตรียมการอพยพคนไทยออกมาจากพื้นที่ปลอดภัยโดยเร็วที่สุดเช่นกันขณะเดียวกันครับกระทรวงกลาโหมได้ประสานการทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ติดตามและประเมินสถานการณ์ในพื้นที่ครับ เพื่อวางแผนความเป็นไปได้ในการเคลื่อนย้ายคนไทยที่ยังติดค้างอยู่ในพื้นที่ให้สามารถเดินทางกลับประเทศได้โดยสวัสดิภาพ โฆษกรัฐบาลบอกว่านายกรัฐมนตรีกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการดูแลอำนวยความสะดวกการดำเนินการช่วยเหลือคนไทยอย่างสุดกำลังพร้อมเร่งประสานหาแนวทางช่วยเหลือคนไทยในเมียนมาที่ยังตกค้างอยู่จึงขอให้มั่นใจว่ารัฐบาลให้ความสำคัญสูงสุดต่อการช่วยเหลือพี่น้องคนไทยและรัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจทุกหน่วยงานกำลังดำเนินการในทุกวิถีทางเพื่อช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถเพื่อให้ประเทศให้คนไทยได้กลับประเทศอย่างรวดเร็วและปลอดภัยนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลล่าสุดที่เราหยิบขึ้นมารายงานกันนะครับสิ่งที่เป็นข้อสังเกตที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเปิดเผยล่าสุดของโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็คือคนไทยที่เชื่อได้ว่าจะเป็นกลุ่มแรกที่อาจจะได้ถึงประเทศไทยก่อนก็คือไม่ถึงพรุ่งนี้ก็อาจจะถึงภายในวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี่นะครับ ไม่ใช่คนไทยที่อยู่ภายใต้แผนการอพยพที่มีการเปิดเผยก่อนหน้านี้ว่าอาจจะเป็นเรื่องของการประสานกับทางการจีนให้เจ้าหน้าที่จีนช่วยเหลือคนไทยที่ติดอยู่ในพื้นที่ในเมืองเล่ากายซึ่งเป็นเมืองชายแดนระหว่างพม่ากับจีนเนี่ยให้เจ้าหน้าที่จีนช่วยพาคนไทยที่ติดค้างอยู่เนี่ยไปยังประเทศจีนก่อนแล้วเดี๋ยวไทยจะอพยพจากจีนมาอีกทีแต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยเป็นการส่งคนไทยกลุ่มแรก ผ่านมือของทหารว้าแล้วใช้กลไกของคณะกรรมการที่พูดคุยเรื่องชายแดนเนี่ยส่งต่อมายังทหารพม่าที่เชียงตุงแล้วคนไทยกลุ่มนี้ก็จะส่งตัวกลับมาที่ประเทศไทยเข้าประเทศไทยที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นกลไกของกลุ่มแรกแต่ว่ากลุ่มต่อๆไปที่ก่อนหน้านี้มีรายงานประมาณสองร้อยคนที่ติดค้างอยู่เนี่ยกลไกในการช่วยเหลือในการอพยพ จะเป็นอย่างไรต่อไปจะใช้แนวทางในการอพยพแบบคนไทยกลุ่มนี้หรือไม่หรือว่าจะเป็นการใช้แนวทางของกลุ่มเดิมแนวทางแบบเดิมก็คือประสานไปกับทางการจีนให้เจ้าหน้าที่จีนช่วยพาตัวเข้าไปยังประเทศจีนก่อนซึ่ง ก็จะเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยกว่าพื้นที่ที่มีการสู้รบอยู่แล้วเนี่ยนะครับแล้วไทยก็ค่อยไปรับตัวกลับมาจากประเทศจีนแบบนั้นหรือเปล่าเรื่องนี้ก็คงต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับแต่สิ่งหนึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่ามันมีหลายกลไกหลายวิธีการหลายการดำเนินการที่พยายามขับเคลื่อนในการช่วยเหลือคนไทยอยู่ก็คงจะต้องมีวิธีมีแนวทางปฏิบัติแล้วก็มีการประเมินความเสี่ยง ในการอพยพคนไทยในพื้นที่ด้วยนะครับว่าพื้นที่แนวทางวิธีการไหน จะเป็นแนวทางที่ปลอดภัยมากที่สุด
สำนักข่าว ทูเดย์ Make Tomorrow Today.